อ๋อแล้วเราก็จะมาแปลงร่างเป็นไคจูหมายเลขสิบ เอาเลยครับผมก็สวัสดีครับมาอยู่กับผมเล็กคือคือนะฮะวันนี้เราก็อยู่กันใน map Beast Force วันนี้ผมก็จะมาสอนเพื่อนๆทำไคจูหมายเลขสิบนะผมอ่ามาทำยังไงกันนะผมก็มีสามวิธีนะที่เราสามารถจะ ทำได้หรือว่ารับไคจูหมายเลขสิบมาได้นะฮะวิธีแรกเราก็ไปดูกันเลยนะครับผมก็คือการสุ่มนั่นเองนะครับผมการสุ่ม Division หรือว่าตัว skill ของ อ่ะนี่นะผม Division หรือว่า Beast นะผมพวกไคจูอะไรพวกนี้นะอ่ะไคจูก็จะมีสองประเภทนะครับนี่ นะครับ เราก็มาสุ่มไคจูหมายเลขสิบได้ที่นี่เลยนะผมระดับ Exotic ซึ่งมีโอกาสแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโดยการใช้ Beast Cell สาม นะครับก็ถ้าใครดวงดีก็ใครดวงดีดวงไหวก็ไปก่อนเลยนะวันนี้นะ <laughs> ก็นะผมอันนี้ก็คือวิธีแรกนะผมวิธีที่สองก็คือการเอ่อหาตัวปรสิตนะครับอ่าตัวปรสิตก็อยู่ใน Combat Zone เลยแล้วก็ไปดูกันนะครับผมว่ามันอยู่ตรงไหน ส่วนใหญ่แล้วนะผมที่ผมเจอปรสิตบ่อยที่สุดนะผมจะเป็นพื้นที่ที่มีเสาไฟขนาดใหญ่สามเสานะ โอเคเดี๋ยวผมพาไปเลยดีกว่าอ่าตอนนี้ผมก็มาเกิดตรงรถบรรทุกนะครับ โอเค นะ เอ่อไอไอที่ที่มีเสาไฟสามเสานะฮะเดี๋ยว ขอสักครู่สักครู่อ่ะโอเคนะครับจะอยู่แถวนี้นะ นี่นะผม ตรงมาตรงเอ่อต้นไม้ที่มีเหมือนเห็ดเห็ดเนี่ยอ่ะ นะครับ แล้วก็เอ้ยหืมนี่ต้องจัดการหน่อยฟุบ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 ปุ้งหายเรียบร้อยนะครับนี่นะไอ้ตรงเสาไฟใหญ่ๆนะผมแล้วก็ตึกตึกสนิมเนี่ยนะอ่ะ ถ้ามันเกิดนะผมก็จะอยู่ข้างหลังนี้เลยนะครับ อ่านี่ไงนะครับผมนี่ อ่ะ วิธีที่สองก็คือการโดนเจ้าหมอนี่ดูดนะครับผมถ้าโชคดีเราก็จะได้เลยนะฮะ เรามาลองดูกันนะว่าผมจะโชคดีอีกรอบหนึ่งไหม มีเพื่อนๆบอกว่าทำแล้วผมไม่ได้นะหลายรอบเลยนะฮะตายตลอด มันคือคือมันมีโอกาส สามเปอร์เซ็นต์ นะผมที่จะได้ไคจูแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ทั้ง หมายไคจูหมายเลขเก้าแล้วก็หมายเลขสิบนะครับแปลว่าโอกาสที่มีจริงๆก็คือ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะเพราะต้องหารครึ่งจากสามนะครับผม อ่ะก็โอเคก็คือโอกาสเนี่ยได้ไคจูแน่ๆนะผม โอกาสที่ได้ไคจูแน่ๆเนี่ย สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สุ่มอีกทีว่าจะได้ไคจูหมายเลขเก้าหรือเลขสิบนี่ผมโดนแล้วนะผมโดนดูดแล้วนะ ปุ๊บดูนะผมจะตายเลยหรือเปล่า ถ้าไม่ตายผมก็รอด ตายเรียบร้อย <laughs> คือพอตอนนั้นผมโชคดีมากเลยนะผมโอกาส สามเปอร์เซ็นต์ ออกนะแล้วผมได้ไคจูหมายเลขเก้ามานะฮะ โคตรดีเลยผมโอ้โหทำคลิปได้เลยอันนั้นน่ะนะผมกลางคลิปเลยนะ โอเคเดี๋ยวปิดเพลงก่อนโอเคนะครับแบบที่สามนะฮะก็คือการ craft นะผมโดยการใช้ไอเทมดังนี้เลยนะครับผมไอเทมที่เราต้องใช้นะครับก็มี อ่ะกดไปที่โปรไฟล์นะผม อ่ากดไปที่ inventory นะครับ แล้วก็กดไปเอ่ออันแรกนะผมกดอันที่สองนะ อ่ะสิ่งที่เราต้องใช้ก็คือ beast arm นะครับผม ซึ่งพวกนี้เนี่ยมันจำกัดแค่ตามจำนวนที่มันให้มาเลยนะผม อย่าง arm เนี่ยได้แค่สองข้าง มีสองข้างก็คือจำกัดแค่สองอันนะ เราจะเราได้มาเพิ่มมากกว่านี้ไม่ได้นะครับผม beast arm และอ่ะใช้ beast arm สองอันนะครับผม beast claw หนึ่งอัน นะครับ beast เอ่อ beast head หนึ่งอัน แล้วก็ beast heart หนึ่งอัน แล้วก็ beast tail หนึ่งอันนะครับผม ใช้วัตถุดิบห้า ห้าวัตถุดิบนะผมมี beast arm เนี่ยซึ่งที่ต้องใช้สองอันนะครับ ที่เหลือครับใช้อันเดียวหมดเลยนะ beast arm beast claw beast head beast heart แล้วก็ beast tail นะครับผม อ่ะหลังจากนั้นเรามีอุปกรณ์ครบเอ่อวัตถุดิบครบแล้วทำยังไง นะครับ rank นะผม rank ของเรานะถ้าเพื่อนๆนะผมอยู่ rank ซี พี ที เนี่ยก็สามารถทำได้แล้วนะครับผม rank ที่ rank ซี พี ที คือจะ rank จะเป็น rank ที่ต่ำกว่านี้ของต่ำต่ำกว่า rank ผมหนึ่ง rank นะผมก็ผมก็อัพขึ้นมา rank หนึ่งแล้วนะ อ่าใครที่อยู่ rank ซี พี ที ก็สามารถทำได้นะผมหรือว่า rank กัปตันนั่นเอง นะพอพอมีครบอย่างนี้แล้วก็ให้เดินตามผมมาได้เลยนะผม อ่ะเดินมาทางขวาของ map ของอาคารนี้นะ ให้มาหาตัวเอ่อรองหัวหน้านะผม นี่โฮชินะนะผม อ่ะให้คุยกับหมอนี่เลยนะครับผม อ่ะนี่นะผม head that number ten appear the in the city โอเค นะครับสิ่งที่ต้องใช้นี่ไงครับผม beast claw หนึ่ง beast head หนึ่ง beast tail หนึ่ง beast arm สองนะครับ beast heart หนึ่ง โอเค ถ้ามีก็กดรับได้เลยอ่าแล้วก็มีกับแต่ rank กัปตัน หรือว่าสูงกว่า แล้วก็ใช้ ห้าร้อย นะผม Slayer ก็คือจำนวนไคจูที่เราจัดการได้นะผมต้องมี ห้าร้อย นะ แล้วก็กดชัวร์ไปปุ๊บ โอเค ตอนนี้ผมได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่ะแล้วก็หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ย อ่า ก็แนะนำให้เป็นวิธี craft นะผม การฟาร์มวัตถุดิบพวกนี้ก็คือการที่ การฟาร์มเจ้าตัวเอ่อ beast cell นะผม จัดการตัวไคจูให้ได้ สิบ ตัว แล้วก็รอให้ถึง fortitude ที่ สิบ แล้วก็ออกมาได้นะผม เราถึงเราก็จะได้เจ้าพวกเอ่อ ไอ้นี่แล้วนะ ตัวของเนี่ยพวกนี่นะผม beast beast อะไรพวกนี้นะครับผมวัตถุดิบนะ หลังจากนั้นเราก็มาดูที่หมอนี่นะผมอัมโมนี่ไปที่เกียร์นะผมไปที่ไคจู นี่นะผมไคจูหมายเลขสิบก็มาอยู่ในกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว เรากดใช้กันเลยนะครับ นะครับคลิปนี้ก็จะมาสอนทำแล้วก็รีวิวไปด้วยเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราก่อนอื่นเราต้องเราต้องตีไอ้นี่ก่อนนะผมตีให้ได้ ตัวหลอดแปลงร่างปุ๊บ เฮ้ยผมไม่มี skill นี่หว่ายิงกลปืนกลปุ๊บกดค้างนะครับ อ่าอันนี้ก็มีคนดูในช่องบอกมานะผมว่ากดค้างได้โหผมนี่ ดักดานมากเลยนะ <laughs> นะครับผมโอเคมา เรามาเริ่มแปลงร่างกันเลยดีกว่า อุ้ยมันมืดอ่ะเดี๋ยวขอเปลี่ยนเดี๋ยวขอรอเป็นกลางวันนะผมเออสักครู่หนึ่งนะ อ๋อแล้วเราก็จะมาแปลงร่างเป็นไคจูหมายเลขสิบ นี่นะผมโอ้ยไคจูหมายเลขสิบนะผมโคตรเท่ผมชอบดีไซน์มันมากเลยนะครับผมโคตรเท่นะดูนะ ดูดิเพื่อนๆนะครับอ่านี่ผมเอาอาวุธออกนะครับเพื่อที่ได้เห็นแบบท่าท่าที่จริงๆของมันนะผมเออไม่ใช่ท่าถืออาวุธนะนี่นะครับผมโหเท่จัดนะครับรอกลางวันเลยนะ โอเคเรามาดูการโจมตีปกตินะผมหนึ่งอุ้ยต่อยหมัดขวาก่อนนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้านี่นะผมจะเป็นท่าจริงๆของมันอุ้ย มียิงอะไรด้วยอะ ต่อยนะผมหนึ่งสองสามตุ๊บมีเอาเข่าขวิดด้วยนะ ปึ๊บ เอ้ยแต่เมื่อกี้เห็นยิงอ๋อเอ้ยคลิกขวานะผมเฮ้ยมีคลิกขวาด้วยนะ อันนี้ท่าเดินนะผมดูดู โอ้ยถ้ายืนปกติก็เท่อยู่นะผมนี่คลิกขวานะดูนะ ดูนะเนี่ยเอ้ยโคตรเท่ยิงนะผมคลิกขวายิงเป็นเม็ดเลย เป็นเม็ดออกไปเลยนะผมนี่นะเราชาร์จได้ไหมกดค้าง กดค้างไม่ได้นะผมกดได้ธรรมดาแต่มันเท่มากเลยนะเรามาดู skill E กันดีกว่านะผม Heavy Punch นะครับ skill E ปั๊มโอ้โหก็ต่อยทะลุไปโดนตัวหลังด้วยนะครับอันนี้นะดูอีกรอบนะผม Heavy Punch ปุ้ม งี้เลยนะฮะ Heavy Grab นะผมตัว R ต้องจับใกล้ๆนี่อุ้ยแล้วก็โยนแล้วก็ทุ่มลงมานะฮะ อุ้ยเท่นะผม Sound Wave Sound Wave คืออะไร ตบนะครับผมอ๋อเป็น skill ตบนะ อ่าตัว C นะผม skill C เป็นตบปุ้มนี่นะครับ อ่ะเอาเอา Heavy Punch อีกรอบหนึ่งปุ๊บจับโยนขึ้นแล้วก็ทุ่มลงมาอย่างนี้เลยนะฮะ แล้วก็คลิกขวายิงปั๊มอย่างนี้เลยอัดไปเลยโอเค นะพอหลอดเต็มแล้วนะผมมาดู ulti กันนะฮะ ulti ของหมอนี่กันนะอุ้ยโหเผลอคลิกขวาอีกแล้ว โอเค ulti รับโอ้ยพุ่งชนอย่างนี้เลยแล้วก็ทุบโอ้โหแล้วก็เอาโอ้ย โอ้โหพุ่งชนทุบแล้วก็ไอ้นี่นะฮะโอ้โหอย่าง อย่างเท่อะนะครับผม เออนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับไคจูหมายเลขสิบนะครับผมโอ้โห อย่างเท่นะก็ไปทำกันได้นะครับแนะนำว่า ฟาร์มเอาดีกว่านะครับง่ายกว่านะครับที่จะไปสุ่มนะครับเออ นะครับแต่ถ้าใครคิดว่าดวงตัวเองดีเนี่ยนะครับก็สุ่มได้เลยนะฮะ เผื่อที่จะแบบได้เลยแบบไม่ต้องฟาร์มนะแต่เกมฟาร์มยังไงมันก็ต้องฟาร์มอยู่แล้วนะครับเออผมก็เลยฟาร์มดีกว่านะครับผมเนี่ยสุดท้ายก็ได้เหมือนกันนะ โอเคเรามาแปลงร่าง บ้าหรือเปล่าแปลงร่างไปแล้วโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะผมมาสอนทำ and รีวิวนะไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับอยากให้ทำอยากให้ผมทำอะไรในคลิป ในเกมนี้แบบนี้ก็บอกกันมาได้คลิปนี้มีเท่านี้จ้ะไปแล้ว ขอแปลงร่างก่อนก่อนไป ด้า